ครับลองเสียงมาตินนะครับ ตัวนี้ D-1 นะครับ ปี 2000 Made in USA นะครับ สภาพโดยรวมก็มีริ้วรอยใช้งานนิดหน่อย แต่ว่าก็ยังถือว่าสวยนะครับ อันนี้ถ้าส่องกับไฟจะเห็นมีรอยสะกิดนิดๆนะครับ ตัวนี้สเปคไม้หน้าเป็น Solid Sitka Spruce นะครับ ไม้หลังเป็น Solid Mahogany นะครับ ก็มีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่มีรูปสะดุดนะครับ นี่ครับ จะเป็นรอยถากๆนิดหน่อยนะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ ครับไม้ข้างเป็น Mahogany นะครับ Bridge กับ fingerboard เป็น Rosewood นะครับ จริงๆตัวนี้ปี 2000 ก็สภาพอย่างนี้ถือว่าหายากนะครับ รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งของมาตินที่เสียงดีใช้ได้เลยนะครับ